ครับ สวัสดีครับท่านที่กำลังรับชม อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ ฮอร์โมนไข่นะครับ ไว้ ฉีดพ่นทางใบถือว่าเป็น สูตรเร่งด่วนนะครับ เพิ่มความเขียวเร่งการเจริญเติบโตและ เร่งเปิดตาดอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือผลไม้ต่างๆนะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีไข่ นะครับ ขาดไม่ได้ เราทำฮอร์โมนไข่เราก็ต้องมีไข่นะครับ ผมใช้ไข่ไก่ห้าฟองนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง มีเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วก็นี่ครับ เป็นนมเปรี้ยวนะครับ ที่อุดมไปด้วยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่างๆ เรามาดูกันเลยครับ อันดับแรก เราก็มาตอกไข่ใส่ชามนะครับ เปลือกเอาไว้ก่อนครับ บางคนก็ใส่เปลือกลงไปด้วย นะ แต่ผมจะไม่ใส่เปลือกลงไปด้วยครับ ผมก็จะใช้ไข่อย่างเดียว แต่ถ้ามันจะหล่นลงไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะ เปลือก ใส่ลงไปเลย นะ นี่ครับ แล้วก็จะใส่นมเปรี้ยว ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะครับ แล้วก็ น้ำตาล ผมเลือกที่จะใช้น้ำตาลทราย ที่ไม่ได้ฟอกสีนะครับ ขั้นตอนนี้เรามาตีไข่กันก่อนครับ ตีเราเหมือนตีไข่เจียวไข่เลยนะครับ ให้ไข่แดงแตก เนี่ยนะครับ เสร็จแล้ว เราเตรียมภาชนะเลยนะครับ เตรียมภาชนะใส่ไปเลย นะครับ แล้วก็คนๆๆๆ คนไปเรื่อยๆ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไป ไข่หนึ่งฟองก็หนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผมใส่ไข่ห้าฟอง ผมก็จะใส่ไปห้าช้อนโต๊ะนะครับ อัตราส่วนคงที่ไม่แน่นอนนะ ก็ตามความเหมาะสม ใส่ อันนี้ผมใส่หมดขวดไปเลยนะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ เครื่องดื่มชูกำลังนะผมใส่ไป แค่สองฝาพอแล้ว นะครับ ใส่ไปเลย นะครับหลังจากนั้นเราก็คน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 อย่างเงี้ยแหละครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับฮอร์โมนไข่ของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ เราปิดฝาไว้นะครับ เราหมักไว้อย่างนี้นะครับเป็นเวลาเจ็ดวัน นะครับ แล้วเราก็นำมาฉีดพ่นทางใบ หรือผสม น้ำรด ทางดินได้นะครับ เร่งการเจริญเติบโต เร่งตาดอกนะครับทำให้พืชผักของเรามีสารอาหารครบถ้วนเลยทีเดียว พอดี ผมปลูกแตงกวาไว้นะครับ ก็ใกล้จะออกดอกแล้วล่ะแล้วก็อัตราส่วนผสมนะครับหลังจากเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนผสมน้ำหนึ่งช้อน ช้อนทานข้าวนะครับ ช้อนตักข้าวนะครับ ก็คือประมาณห้าซีซี นะครับผสม น้ำ ได้สิบลิตรนะครับสำหรับฉีดพ่นทางใบถ้าเกิดว่าจะรดราดทางดินก็หนึ่งบัวรดน้ำนะครับบัวใหญ่ๆ และนี่นะครับนี่ก็คือมะเขือเทศราชินี นะครับแล้วก็ แตงกวาที่ปลูกไว้ นะครับ จะเป็นถั่วนะครับเริ่มติดดอกแล้วหลังจากที่เราฉีดฮอร์โมนไข่ไป ที่สำคัญนะครับจะทำให้พืชผักของเรามีภูมิต้านทานแข็งแรงต่อต้านโรคและแมลงได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณคุณผู้ชมนะครับหากมีคำ แนะนำดีๆก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับวันนี้ฟาร์มพอใจเกษตรอินทรีย์บ้านแพ้วก็ขอขอบคุณนะครับในการรับชมวันนี้หวังว่าคุณคุณผู้ชมจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีครับ